เอาละฮะ ในเมื่อเพลงมันขึ้นมาแล้วนะ ขอมอบเพลงนี้กับคุณแม่ทุกๆคนเลยครับ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ขอบคุณที่ช่วยร้องฮะ ฝันคงจบและสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลยว่า ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ ที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลยมาขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ใครมีแรงขอเสียงดังอีกรอบหนึ่งมา ขอดูมือหน่อยมา ยกมือขึ้นมา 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 ขอบคุณครับ Yeah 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 come on ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบผม ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด จะตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด Come on!
เย้เย้
ขอบคุณครับ
ว้าวว้าวว้าวขอเสียง
ขอบคุณครับ
โอ้โหกรี๊ดดังๆให้กับหนุ่มกั้งเดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยคือจะบอกว่าเมื่อสักครู่แอบสังเกตนิดนึง
อย่างไรครับ
ในขณะที่คุณกั้งกำลังเมามันอยู่ด้านบนเวทีคุณพ่อมีร้องตามด้วยนะ <laughs> รู้แล้วว่าทำไมกั้งถึงชอบร้องเพลงนะ
ครับผม
ได้คุณพ่อมาเต็มๆเลยใช่ไหม
มีไอดอลมีไอดอล
โอ้ คุณพ่อนี่ร้องตามแบบได้ทุกท่อนเลยอะ
อ๋อ
และถ้าอีกนิดเดียวถ้าเปลี่ยนรองเท้าผ้าใบที่คุณพ่อขึ้นเวทีด้วยแล้วนะคะ
คุณพ่อบอกแล้วฮะวันนี้เป็นวันงานวันแม่ต้องให้ซีคุณแม่ถ้าเป็นงานวันพ่อเนี่ยกระโดดขึ้นมาแล้วจับเนี่ย
ว่า อ๋อให้ซีนคุณแม่
ไม่ดี
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ด้านข้างเขาบอกผู้ชายอะไรไม่รู้ขนาดยืนแค่ขยับเท้ายังหล่อเลย
อ่า อ่า อ๋อ้อันนี้ชมกั้งแล้วเนาะไม่ใช่ชมพ่อเนาะ
โอ ย ชมกั้งชมกั้ง
อ๋อโอเคมีคนแอบยิ้มมีคนแอบยิ้ม
เนี่ย พ่อนี่ดีใจไป
ฮะ
100% แล้วนะกั้งค่ะเอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กันในความสนุกแล้วก็มาอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้หรือว่าศูนย์การค้าพลาซ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวของเราเนี่ยวันนี้เขาบอกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงาน
แซวเล่นครับ ครับผม
ของเราซึ่งต้องบอกว่าวันนี้แฟนคลับของกั้งเยอะมาก
โอ้ดีใจมากคือตอนแรกก็หวั่นๆนะครับคือวันนี้เป็นวันแม่นะฮะคือเราก็อยากให้ทุกคนอยู่กับแม่นะครับแต่ว่าวันนี้เราได้รับหน้าที่มา
ใช่ ค่ะ
แต่ละคนก็อาจจะแบบติดภารกิจไม่ได้กลับไปหาคุณแม่หรืออะไรบ้างแต่ว่าวันนี้เราได้รับหน้าที่มามอบความสวยกับในวันแม่อย่างเงี้ยเราก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆจริงอย่างที่บอกไปเลยว่าต้องขอบคุณเซ็นทรัลครับที่ให้ก้างได้มีโอกาสมาแบบนี้แล้วก็มาแบบว่าเนี่ยให้ทุกคนได้มีความสุขกันใครมีความสุขขอเสียงดังๆให้ก้างได้ไหมครับ
ค่ะ โอ้
โอ้โห
นะ
ภูมิใจครับ
ไปกันสุดเสียงเลยทีเดียวกั้งค่ะแปลว่าแบบนี้ปกติเราเป็นคนชอบไปไหนมาไหนกับครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม ครับใช่ครับ
คือไปด้วยกันตลอด
ก็จริงๆแล้วอาจจะค่อนข้างสนิทกันตั้งแต่เด็กใช่ฮะครับผม
โอ้ คือไม่แปลกเพราะว่าดูคุณพ่อคุณแม่เวลาเขามองลูกรู้สึกเขาแบบเขาภูมิใจในตัวเราอ่ะเขาเหมือนแบบเขามีความสุขที่ได้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ด้วยกันมาดูกั้งทำงานอย่างนี้เนาะแต่ให้กั้งพูดคนเดียวก็เหมือนเราพูดเปล่าๆอ่ะ
ครับ ครับ พูดเปล่า
ไม่มีคนมาการันตี
โอ้โหไม่มีหลักฐาน
ว่าเราเป็น Family Man จริงหรือเปล่า
โอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้วันแม่ทั้งที
ครับผม
เราก็ต้องเชิญสาวสวยที่สุดหนึ่งเดียวในชีวิตของกั้ง
ถูกต้อง
นะขึ้นมาด้านบนเวทีกับเราด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่คุณกั้งด้วย